สวัสดีค่ะ มาเจาะลึกกันนะคะกับสถานการณ์ราคาทองคำวันที่ เก้า พฤศจิกายน หกแปด เอ่อ Gold Spot ก็ยืนเหนือ สี่พัน ดอลลาร์แล้วนะคะ ทองไทยก็แถวแถว หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท
ครับผม
แต่ว่ารายงานวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์ที่เราได้มาเนี่ย อืม กลับมองต่างออกไปนิดนึง บอกว่านี่อาจจะเป็นช่วง เอ่อ เรียกว่าพักฐานเชิงเทคนิคระยะกลาง
ใช่ครับ หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือขาลงระยะกลางนั่นแหละครับ
อ๋อ ขาลงระยะกลาง
น่าสนใจนะครับ ราคามันดูเหมือนจะแบบว่าร้อนแรงมาก แต่บทวิเคราะห์กลับบอก เออ ต้องปรับฐานก่อนนะ
ค่ะ
การเจาะลึกวันนี้เราก็จะมาแกะรอยความคิดในรายงานนี้กันว่า เอ๊ะทำไมเขามองแบบนั้น มีปัจจัยอะไร แล้วจริง ๆ จุดไหนที่น่าสนใจสำหรับการซื้อระยะกลางกันแน่
เข้าใจแล้วค่ะ งั้นภารกิจของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจว่าทำไมราคาแถวๆ สี่พัน เหรียญหรือ หกหมื่น กว่าบาทเนี่ย ถึงยังไม่ใช่จังหวะดีที่สุดสำหรับการซื้อระยะกลาง แล้วระดับไหนล่ะ ที่บทวิเคราะห์มองว่าเหมาะกว่า
ครับผม เริ่มตรงนี้ก่อนเลยคือ ยืนยันภาพขาลงระยะกลางที่ว่านี่แหละครับ คือบทวิเคราะห์เขาอธิบายว่าการที่ทองมันพุ่งจากแถวๆเอ่อต่ำกว่า พันแปดร้อย ขึ้นมาถึง สี่พัน กว่าเนี่ย
ค่ะ โอ้โห ขึ้นเยอะมาก
มันเป็นการขึ้นที่แรงมากๆครับ การปรับฐานหรือ correction แบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของตลาดนะ คือลดความร้อนแรงลงบ้าง
แต่ในภาพใหญ่บทวิเคราะห์ก็ยังเชื่อว่าระยะยาวยังเป็นขาขึ้นอยู่ถูกไหมคะ ตราบใดที่ไม่หลุดแนวรับสำคัญจริงๆ
ใช่ครับ โครงสร้างระยะยาวยังไม่เสียตราบใดที่แนวรับหลักยังอยู่
ซึ่งนั่นก็แปลว่า ราคาปัจจุบันแถวๆ สี่พัน เหรียญหรือ หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทเนี่ยแหละ ที่มองว่ายังเสี่ยงสูงอยู่ที่จะปรับตัวลงต่อ
ถูกต้องครับ ยังไม่ใช่จุดเข้าซื้อเชิงกลยุทธ์ที่ดีที่สุด
แล้วอะไรคือปัจจัยกดดันหลักๆล่ะคะ ที่ทำให้มองแบบนั้น
ตัวกดดันหลักที่บทวิเคราะห์ชี้เป้าเลยนะครับ ข้อแรกเลยชัดมาก คือความไม่แน่นอนเรื่องดอกเบี้ยเฟด
อ๋อ เรื่องเดิมๆเลยนะคะ
ใช่ครับ คือจากเดิมที่ตลาดค่อนข้างมั่นใจมากๆ โอกาสนี้เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ว่าจะลดดอกเบี้ยเดือนธันวา ปรับมุมมองเลยครับ โอกาสลดดอกเบี้ยก็เลยลดลงเหลือแค่เอ่อประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ค่ะ จาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ใช่ครับ ลดลงไปเยอะเหมือนกัน
พอตลาดไม่แน่ใจเรื่องดอกเบี้ย ผลที่ตามมาทันทีก็คือ ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นใช่ไหมคะ ดี เอ็กซ์ วาย ก็ฟื้นตัว
ใช่ครับ ดี เอ็กซ์ วาย ฟื้นตัวขึ้นมาเลย
อันนี้มันกระทบทองคำยังไงบ้างคะ พอดีลืมไปแล้ว
เอ่อ หลักๆ มี สอง ทางครับ หนึ่ง คือพอดอลลาร์แข็ง ทองที่ซื้อขายเป็นดอลลาร์เนี่ย มันก็แพงขึ้นในมุมมองของคนที่ถือเงินสกุลอื่น
ค่ะ เข้าใจได้
สอง คือเรื่องต้นทุนค่าเสียโอกาสในการถือทองคำคือทองมันไม่มีดอกเบี้ยใช่ไหมครับ
ค่ะ
พอความคาดหวังว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยมันลดลงเนี่ย อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริง คือดอกเบี้ยหักเงินเฟ้อแล้ว มันก็อาจจะไม่ได้ลดลงอย่างที่คิด
อืม
หรืออาจจะสูงขึ้นด้วยซ้ำ การไปถือสินทรัพย์ที่มีดอกเบี้ยอย่างพันธบัตรก็อาจจะดูน่าสนใจกว่า ก็ดึงเงินออกจากทองไปส่วนหนึ่ง
อ๋อ เข้าใจกลไกแล้วค่ะ แล้วสำหรับทองไทยบ้านเรามีเรื่องค่าเงินบาทเข้ามาเกี่ยวด้วย บทวิเคราะห์พูดถึงเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับทองไทยเนี่ยบทวิเคราะห์ชี้ว่าการที่เงินบาทตอนนี้ยังแบบว่าเคลื่อนไหวค่อนข้างแข็งค่าเล็กน้อยนะ อยู่ในกรอบแถวๆ สามสิบสองจุดสี่สาม ถึง สามสิบสองจุดห้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์
ค่ะ ก็ยังไม่หลุด สามสิบสองจุดห้าศูนย์ นะคะ
ใช่ครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยพยุงไม่ให้ราคาทองไทยมันลงแรงตามทองโลกไปซะทีเดียว แต่ในทางกลับกันมันก็ทำให้ราคาทองไทยขึ้นได้ไม่เต็มที่เหมือนกัน
มีประเด็นอื่นเกี่ยวกับค่าเงินบาทที่น่าสนใจอีกไหมคะ
มีจุดที่น่าคิดครับ คือบทวิเคราะห์เขาประเมินว่าการที่ราคาทองไทยจะไปถึงเป้าที่หลายคนหวังไว้คือ เจ็ดหมื่น บาทในปีหน้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย
ค่ะ เป้าใหญ่เลย
มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ราคาทองโลกอย่างเดียวนะครับ ต้องอาศัยปัจจัยสำคัญอีกอย่างคือ ค่าเงินบาทต้องอ่อนค่าลงไปถึงระดับ สามสิบแปดถึงสี่สิบ บาทต่อดอลลาร์ด้วย
โห สามสิบแปดถึงสี่สิบ เลยเหรอคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นทองโลกขึ้นอย่างเดียวอาจไม่พอ ต้องดูเงินบาทประกอบอย่างใกล้ชิดเลย
เข้าใจแล้วค่ะ พอเห็นภาพรวมปัจจัยกดดันแล้ว คำถามสำคัญเลยคือ ถ้าเชื่อตามบทวิเคราะห์นี้ กลยุทธ์ตอนนี้ควรเป็นยังไงคะ
เขาแนะนำชัดเจนครับว่าเป็นกลยุทธ์เข้าซื้อแบบแบ่งไม้สะสม หรือ Tiered Accumulation Strategy
แบ่งไม้ซื้อ
ใช่ครับ แต่ต้องอดทนรอให้ราคาลงมาถึงโซนแนวรับสำคัญจริง ๆ ไม่ควรรีบร้อนเข้าซื้อที่ระดับปัจจุบัน
แล้วโซนสำคัญที่ว่าคือตรงไหนคะ ที่บทวิเคราะห์ให้น้ำหนักมากที่สุดเป็น core buy zone เลย
Core Buy Zone ที่เขาเน้นที่สุดนะครับ คือ Gold Spot ที่ สามพันแปดร้อยห้าสิบ ถึง สามพันแปดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ครับ
สามพันแปดร้อยห้าสิบ ถึง สามพันแปดร้อยยี่สิบ ถ้าคิดเป็นเงินบาทไทยก็น่าจะแถวแถว ห้าหมื่นเก้าพัน ถึง ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทต่อบาททองคำ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
ทำไมโซนนี้ถึงสำคัญเป็นพิเศษคะ ทำไมต้องรอถึงตรงนั้นเลย
สำคัญมากครับ เพราะบทวิเคราะห์มองว่าระดับนี้เนี่ยเป็นแนวรับสำคัญที่จะยังคงรักษารูปแบบโครงสร้างขาขึ้น ในภาพใหญ่ระดับรายเดือน หรือ monthly chart เอาไว้ได้
ออกกราฟเดือน ซึ่งต่างจากแนวรับจิตวิทยาแถวแถว สามพันเก้าร้อย หรือ หกหมื่น บาท ที่อาจจะดูน่าสนใจ แต่ก็ยังเสี่ยงไปสำหรับการสะสมระยะกลาง
ถูกต้องครับ บทวิเคราะห์มองว่าแถวแถว สามพันเก้าร้อย หรือ หกหมื่น เนี่ยยังเสี่ยงสูงไปหน่อยสำหรับการสะสมระยะกลางครับ
ถึงแม้ตอนนี้จะมองว่าเป็นการพักฐาน แต่ในระยะยาวบทวิเคราะห์ก็ยังมองบวกกับทองคำอยู่ใช่ไหมคะ
ยังมองบวกในระยะยาวครับ คือปัจจัยพื้นฐานที่หนุนทองเนี่ย มันยังอยู่ครบนะ ไม่ว่าจะเป็นความต้องการจากธนาคารกลางโดยเฉพาะจีน อินเดียที่ยังซื้อเรื่อยๆ
ค่ะ
ความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์ต่างๆ ที่ก็ยังไม่คลี่คลายดี หรือแม้แต่ความไม่แน่นอนทางการเมืองในสหรัฐเอง
ก็ยังมีอยู่
ใช่ครับ เป้าหมายระยะยาวที่นักวิเคราะห์หลาย ๆ ที่มองไว้แถว สี่พันสี่ร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์ หรือ เจ็ดหมื่น บาทสำหรับทองไทยช่วงต้นปี หกเก้า เนี่ย ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนไป
อืม
การปรับฐานรอบนี้เขาก็เลยมองเป็นโอกาสให้ทยอยสะสมสำหรับคนที่มองเป้าหมายระยะยาวมากกว่า
สรุปได้ว่าสำหรับการเจาะลึกข้อมูลจากรายงานฉบับนี้ แม้ราคาจะยืนสูงแถวๆ สี่พัน เหรียญหรือ หกหมื่น กว่าบาท แต่ก็ยังมองว่าเป็นช่วงพักฐานระยะกลางที่ยังมีความเสี่ยงจะปรับตัวลงต่อนะคะ
ครับผม
กลยุทธ์หลักที่แนะนำก็คืออดทนรอจังหวะเข้าซื้อสะสมในโซนแนวรับสำคัญจริง ๆ คือ สามพันแปดร้อยห้าสิบ ถึง สามพันแปดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ หรือ ห้าหมื่นเก้าพัน ถึง ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท เพื่อสร้างต้นทุนที่ดีสำหรับเป้าหมายระยะยาว
ถูกต้องครับ และมีข้อคิดทิ้งท้ายที่น่าสนใจจากบทวิเคราะห์นี้นะครับสำหรับให้ไปคิดกันต่อ คือในขณะที่เรามองเรื่องการปรับฐานทางเทคนิคเนี่ย มีสัญญาณอะไรนอกเหนือจากราคาที่เราควรจับตามองเป็นพิเศษไหม
อืม นอกเหนือจากราคา
ใช่ครับ ที่อาจจะบ่งบอกได้ว่าปัจจัยพื้นฐานเชิงบวกระยะยาวที่หนุนทองอยู่เนี่ย มันกำลังจะเปลี่ยนไปจริง ๆ หรือเปล่า
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น ถ้าเฟดเปลี่ยนท่าทีแบบกลับลำจริง ๆ ไม่ใช่แค่ลังเล หรือถ้าธนาคารกลางใหญ่ ๆ เริ่มชะลอการซื้อทองคำอย่างเห็นได้ชัด หรือความขัดแย้งใหญ่ ๆ มันคลี่คลายลงอย่างมีนัยยะสำคัญจริงๆ
อ๋อ ค่ะ
สัญญาณพวกนี้อาจจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมที่ต้องเอามาประเมินคู่กับกราฟราคาด้วย